เล่มที่15บทนำและสปอย บทนำหลังจากที่เสี่ยวซานบีบบังคับราชาดอกทานตะวันเขาก็บอกลาชนเผ่าฮั่วหลี่และเริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง เขาไปบนชายฝั่งตะวันตกของทวีปนางฟ้าและปลอมรูปร่างหน้าตาของเขา เมื่อเขามาถึงเมืองหลักแห่งแรกของเผ่าอสูรใกล้ทะเลเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นสมาชิกของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองและทายาทของหัวหน้าเผ่า วันนี้เผ่าต้นไม้สีน้ำเงินทองเป็นกลุ่มที่ถูกรังแกและมาดูกันว่าเสี่ยวซานช่วยให้เผ่าต้นไม้สีน้ำเงินทองกลับมารุ่งเรืองได้อย่างไร สปอยสำหรับหนังสือของเสี่ยวซานเล่มที่15 1ด้วยวิวัฒนาการของเผ่าฮั่วหลี่จะเป็นเทพเจ้าแห่งไฟ 2ก่อนรับมรดกของบรรพชนข้าต้องสั่งสมบุญให้เพียงพอแก่ครอบครัวก่อนจึงจะมีคุณสมบัติที่จะออกเดินทางสู่การเป็นจักรพรรดิ 3จากวันที่ข้าเข้ารับตำแหน่งปรมาจารย์ทุกสิ่งเปลี่ยนไป 4วันนี้ข้าจะทำลายเมืองวัชระของเจ้าและล้างแค้นให้กับการตายของชนเผ่า 5จากนี้ไปในนามของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองข้าจะประกาศสงครามกับเผ่าภูตวัชระอย่างเป็นทางการ 6ตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองได้ยืนขึ้นตั้งแต่นั้นมาและไม่มีใครสามารถรังแกได้ 7ตอนนี้ข้าต้องการท้าทายเจ้าในนามของกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองและตัดสินใจที่จะตายไปพร้อมกับเจ้า 8ประชากรที่ไม่มีความกล้าหาญไม่ว่าทรัพยากรจะดีแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องพินาศ 9วันนี้ต่อให้ตายข้าก็จะใช้เลือดปลุกสายเลือดของครอบครัว 10ข้าต้องการแสดงประชากรที่อ่อนแอทั้งหมดแม้แต่ในการเผชิญหน้ากับจักรพรรดิพวกเขาต้องมีความกล้าที่จะท้าทายต่อหน้าความยุติธรรม 11ข้าเป็นผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองหากข้าไม่มีความกล้าที่จะปกป้องความปลอดภัยของกลุ่มของข้าแล้วใครจะทำได้ ไฮไลท์ของหนังสือการเกิดใหม่ของเสี่ยวซานเล่มที่15 1ในทะเลแดงลาวาหาพันธมิตรใหม่ 2เสี่ยวซานจงใจรบกวนสถานการณ์และกระตุ้นดอกท้อโดยไม่ได้ตั้งใจ 3รับตัวตนใหม่โดยบังเอิญและเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ 4ในเมืองวัชระเต็มไปด้วยความมั่นใจและการต่อสู้ที่ดุเดือด